สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์วันที่ ห้า กันยายน หกสิบหกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะกะเวลาเย็นๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
จากน้อยกะมืดแล้วค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชม อากาศกะฝนตกทุกมื้อทุกมื้อเนาะ
แม่นครับ
เอาเท่าแล้วมาอีกแล้ว เวลาเก่าอีกแล้วเนาะเถ่า
มีหยังเนาะแหละตกใจหมด
ฝนฝนค่ะ
เออ
ฝนแหลมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอ่อ มื้อคืนนี่ นอนประมาณเกือบตีหนึ่ง อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ก็เป็นเบอร์เบอร์ก็มาเชียร์ค่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อัดหวยไทยไปใส่เลขลาว
ไม่ใช่สองเล่าอีก
ไปใส่สองลาวค่ะท่านผู้ชม พากันนั่งเบิ่งเลขค่ะท่านผู้ชมความหมายสิเว้าสู่พี่น้องฟัง อ่าย่านประกบเลขบ่ถือให้พี่น้องแฟนคลับค่ะเพราะว่าปกติกะ ประกบเลขเข้ามาหลายงวดอยู่เนาะ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณอาเซียน อาจารย์ ปู่ทุกท่านที่เพิ่นอยู่ข้างหลังหรือว่าอยู่ในอ่าซ่องนี่ล่ะที่เพิ่นออกเสียงพร้อมค่ะ
ครับ
อ่าน้ำเชียก็มาทำการบ้านกับเก่ามาเชียค่ะท่านผู้ชมบางเทียพี่น้องเพิ่นก็ถามหาอยากเห็นหน้าค่ะก็ออกมาเว้าบางเทียก็ เหมือนกับเบอร์อยากนอนพร้อมค่ะท่านผู้ชมขอโทษขออภัยเด้อค่ะเอ่อ คิดตัวเลขเนาะเฒ่า
ครับแม่น
เอ๊ะตัวนี้สิประกบกับตัวใดเพราะว่าน้ำเชี่ยจะบ่ค่อย ดึงดับมาปานใด
ครับเอาตัวเด่นเนาะ
ขย่านพลาด <laughs> เอาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจังไดก็จะ
ครับ
สุดความสามารถเนาะค่ะท่านผู้ชม
เต็มที่ครับผม
เต็มที่ประกบเลขให้พี่น้องล่อไปเทละ step step เพราะว่าอาจารย์และเซียนเพิ่นท่านได้มาครบค่ะ
ครับ
น้ำเชี่ยก็จะเริ่มเก็บข้อมูลแต่ อ่านี่ไปล่ะค่ะท่านผู้ชมที่เพิ่นเคยเข้าเนาะ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้คลิปนี้ก็จะเป็นอาจารย์โข่งหลักหน่วยบนก่อนอื่นจะไปรับส้มรับฟังตัวเลขของอาจารย์โข่งเพิ่นมางวดแรกเพิ่นกะปังแล้วเนาะ
แม่น
น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียก็ขอขอบพระคุณที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชี่ยส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมก็ติดอ่าให้ดีค่ะอย่าเผลออย่าพลาดค่ะน้ำเชี่ยก็บ่อยากให้ได้ยินพี่น้องว่าออกตอนไหนคลิปนี้ไม่เห็นมีเลยค่ะ พี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์อยู่ขอบคุณน้ำเชียแล้วก็อยากได้แบบนี้อีกพี่น้องก็ต้องไปอ่านเบิ่งเพิ่นคอมเมนต์จังไดผู้เพิ่นเห็นเนาะ
ครับ
ค่ะบ่แม่นว่าแล่นเข้าไปปั๊บออกตอนไหนหวยออกมาบอกนั่น
เสียดายเนาะ
<laughs> เสียดายค่ะท่านผู้ชม โอ้มีอูพ่อใหญ่ ค่ะว่าสิพากันมาทำความสะอาดพ่อใหญ่ อันเถียงนาค่ะท่านผู้ชม มันหญ้าหลาย บักฮุงกระโดกดกค่ะหลายต้นอยู่ เอาค่ะท่านผู้ชมก่อนจะไปเบิ่งอาจารย์โข่งก่อนนอนเนาะค่ะพี่ใหญ่กทม พี่น้องพี่น้องทุกท่านเพิ่นก็สนใจนี่นี่นี่เท่า
เลขไม่น่าลงทุนบน
คันว่าตัวเดียวนี่ตัวใดตัวนั้นคือพอเสมียงเนาะเท่า
ครับ
หลายงวดแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม
ถูกหลักความเด้อครับผม
พี่น้องเพิ่นขอมาเพิ่นรอนี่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  ทุกหลักพร้อมค่ะท่านผู้ชมนี่รอก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะรอก่อนค่ะ
นี่ครับผม อย่าให้รอนานนะ <laughs> คุณนี่ สุดยอด
ที่ที่จริงที่จริงเพิ่นมีเม็ดเดียวน้ำเชี่ยย่าน แปดสองเพิ่นก็ได้เนาะเฒ่าเพิ่นบ่ประกบ
ครับ เหมือนเที่ยวนั่นละน้ำเชี่ยอะไรประกบให้เนาะแปดสอง
ค่ะ นี่นี่นี่เฒ่าเหมือนเที่ยวนี่เห็นบ่นี่นี่นี่
นี่ครับผม เพิ่นจับแต่เจ็ดสองวะ
อือ
จริงๆต้องมีแปดสองอีกตัว
เนาะ
ครับ
ค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชม
โอ้หางเดียว
ค่ะ อันพี่น้องว่าอย่าไปเว้าโดนไดน้ำเชี่ยอันที่คลิปพี่ต้อยข่อยชี้แจงข้อมูลให้พี่น้องเบิ่งพ่อให้เพิ่นได้เก็บข้อมูลแล้วก็ให้เพิ่นรอหรือว่าเพิ่นจะไปประกบรอแต่ละสำนักกันแหม
อืม ครับ ครับ
อย่าไปหาเว้าโดนหลาย <laughs> อัน เอฟ ซี บัดนี้บางท่านเพิ่นก็ว่าเว้าโดนๆในน้ำเชี่ยอยากเบิ่งแล้วก็อยากศึกษาไปพร้อมกัน
ครับเก็บรายละเอียด
หลายมุมเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอ้าบ่เป็นหยังก็สิเว้า
แม่น
จนว่ารายละเอียดมันหมดพุ่นละเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ ท่านใดเท่า
เลขล็อกล่าง
แม่นบ่
แม่นแล้วครับ
ล่างอย่างเดียวถึงว่าออกตัวกลับแม่เฒ่าข่อยก็เอา เอาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นแม่นอยู่ดิ ค่ะ นี่เฒ่า
สายด่วนตอนเช้า
อืม บ่บ่แม่นตอนเช้าเลขออกเด้อค่ะ อันเพิ่นเพิ่นโทรมาตอนเช้าเลยเพราะว่าเพิ่นเคยอยู่กับน้ำเชี่ย อ่าพี่สาวน้ำเชี่ยค่ะเพิ่นเคยอยู่ อ่าน้ำเชี่ยก็เลยตั้งว่าสายด่วนตอนเช้าบ่บ่แม่นสายด่วนก่อนหวยออกอันนั้นบ่แม่นค่ะ
ครับคนละอย่างกัน
คนละอย่าง เพิ่นมาตอนเช้าเลยน้ำเชี่ยกำลัง ตื่นมาปั๊บเพิ่นโทรมาบอกเลขเอาก็เลยอัดให้พี่น้องเบิ่งเลยค่ะท่านผู้ชม
ถ้าได้มากก็สิฟ้าวลงให้เด้อครับผมครับ
เนาะ อ่า มาเท่าบานนี่
ที่รอคอยเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับผมงวดว่างหัน
นี่งวดว่างหันค่ะท่านผู้ชม งวดว่างหัน
หลักหน่วยบน
ค่ะ
แปด
แน่นอนเนาะเฒ่าเนาะ
แน่นอนดีครับ
งวดแรกดิเฒ่า งวดแรกดิค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อ้าวเปิด
สิบหกกันยา
<laughs> นี่ค่ะท่านผู้ชม สองกับเจ็ดหลักหน่วยบน
ทั้งหมดนี้เพิ่นเน้นพร้อมตัวนี้ เน้นเจ็ด
เอ๊ะพี่น้อง เป็นยังไงเนาะเจ็ดกับสองกระดังค่ะท่านผู้ชม เจ็ดกับสองกระดัง งวดนี้คือเป็นจังสี่
ครับ
อืม เดี๋ยวรออีกจักประมาณจักสำนักเนาะ สองสาม อีกจักสี่สำนักเนาะ อีกจักสี่สำนักของน้ำเชี่ยก็จะมา สี่หาสำนักนี่แหละค่ะ ว่าเพิ่นจะมาตัวใดพระอาจารย์คงโคราช เพิ่นบอกว่า น้ำเชี่ยเดี๋ยวเด้อให้ปู เฮ็ดคักๆกัน เนาะ
ครับผม
ค่ะ
โอ้ สุดยอดเลย
เขามาใหม่เนาะโอ้ ปูแม่ แบบว่า อ่าตะกี้เพิ่นจับสิบสองคูณไหม
แมนครับผม
บัดนี้กลับมาใหม่เม็ดเดียวเลย <laughs> ใส่ดูต่อของปูมาอีกดู
โอ้ แบบนี้สุดยอดเลยครับ กลับมาอีกครั้งดิ
แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมของปูเด้อค่ะ ของปู พี่น้องเพิ่นมักแบบนี้น้ำเชี่ยให้ปู อ่าใส่แบบนี้เลยค่ะ ปูใส่ให้พี่น้องเนี่ยค่ะ
สิบสองหางไม่มีแล้วครับผม
นี่ ค่ะ
จัดหางเดียวเลย
ตัวใครตัวมันคือจังอาจารย์ไส้แดนมา
ครับ พูดถึงอาจารย์เพิ่นว่าสองสามสี่หามือเนาะเดี๋ยว
แม่นถ้าเพิ่นได้เพิ่นสิโทรมา
ครับผม
แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ทรายแดนอย่าเฝ้าเด้อค่ะอ่าในคลิปเก่ามาเชียร์เพิ่นกับไปถามให้แล้ว
ครับ
เพิ่นว่าถ้าได้ เดี๋ยวผมสิโทรมาบอกครับ เพิ่นว่าค่ะรอก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมรอเพิ่นก่อนใจเย็นๆของดี ใจเย็นๆของดีและของฟรี ใจเย็นๆค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ อันคันพี่น้องเขียวขอดมาน้ำเชี่ยเห็นในใต้คอมเมนต์แฮงอยากเฮ็ดให้เร็วๆแต่ว่าน้ำเชี่ยยังบ่มีข้อมูลหลักสิบหลักหน่วย หรือว่า อ่าตัวเด่นเพิ่นมาบ่ทันได้ครบค่ะ เพราะว่าน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยคำนวณบ่เป็น อ่าต้องอาศัยเลขอันผู้ใหญ่ที่เพิ่นอยู่ข้างหลังเนาะ
ครับ
ค่ะ อ่าเพิ่นป้อนตัวเลขให้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ยังล่ะเถอะ
ก็เขาตีคือนี่มันหยัง
สองกับเจ็ดค่ะท่านผู้ชม อาจารย์คงค่ะ อาจารย์คงสองกับเจ็ดค่ะ
เชื่อว่าหยัง
ใช่ล่ะ
นั่นได้ตีมัน
เครียด
นั่น นั่น นั่น
อันโยนก้อนหินไปใส่เพิ่นนะ โอ้นก เห็นละเห็นนกนั่นแม่นอีห้ลี
ตายแล ว นกนี่น้ำหยังนี่
นกก็หกค่ะท่านผู้ชม
<laughs> ยังนอกบาดนี่
บอย เอฟ ซี ว่ามีอีหยังแปลกๆอยู่เฮียนน้ำเสียเด้แม่นอีหลีเด้ค่ะท่านผู้ชม อันบ่ได้ถ่าย อันอยู่กระถางธูปที่น้ำเชี่ยจุดอ่าธูปอันพระพิฆเนศเนาะเฒ่า
แม่นอยู่ครับ
มันมีห้อยรอยรอยอีหยังบุค่ะ คือจังขอโทษขออภัยเด้อค่ะท่านผู้ชมตีนหนู
อ่าเป็นเป็นริมๆเป็นขีดๆ
อืมหกขีดค่ะท่านผู้ชมหกขีดบ่ได้ทายน้ำเชี่ยอยู่ทงค่ะอ๋อสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเลขอาจารย์โข่งพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม จดเขียนไว้ก่อนบาดนี้เริ่มจดไว้อ่าเดี๋ยวน้ำเชี่ยก็จะมาประกบให้พี่น้องเบิ่งค่ะอ่าเริ่มอ่าเก็บข้อมูลไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ